และเราลาไปด้วยเสียงของแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่รู้น้ำเข้าหรือยังพอบอกไปปุ๊บแม่ขวัญจิตจัดมาเลย ผมลาไปตรงนี้ด้วยเสียงของแม่ขวัญจิต
โค วิดก็ยังไม่ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำใหญ่ก็มาอีกแล้วแม่เพลงอีแซว จะไม่ไหว ไม่รู้จะทำเอ่ยประการใด รู้สึกโชคร้ายอย่างรุนแรงสองปีที่ผ่านหนักกันเข้ามาชาวไร่ชาวนา ก็หน้าแห้งเพราะว่ามันมีแต่ความแห้งแล้งทั้งข้าวทั้งแตงก็ยืนต้นตายแต่มาปีนี้โควิดก็กวนนะอีกทั้งมวลน้ำก้อนใหญ่และชาวที่อยู่ไกลอำเภอแม่น้ำท่าจีนทั่วทุกถิ่นนะโดนอุทกภัยไม่รู้เลยว่าจะมากันอีกเท่าไหร่ จะทำอย่างไรคุณสรยุทธช่วยทีบ้านฉันศรีประจันนั้นก็ไม่เคยท่วมปีนี้ชักอ่วมไรนาไม่มีตอนนี้ลิซ่าเห็นท่าไม่ดีจะยืนกินลูกชิ้นฟรีคงไม่มีกะมังโอ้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 โควิดก็ไปนะกันเสียทีน้ำมาถึงนี่ไล่โควิดไปมั่งวันนี้ฉันใส่ชุดอาบน้ำดูงดงามเสียจัง ให้บ้านใครน้ำท่วมบ้างขอให้น้ำไปไววะ ไอ